สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวราชพา มาลุยปลาขอนคือเก่ากับพี่น้อง นี่มากับเบาอีแต่ว่ามื้อนี้มาพออัน บวกหนึงนี่อยู่น้ำมัน กับเบาต้นเบาก่อน
สวัสดีครับ มาจับปลานำกันเด้อ
มาค่ะมาลุยน้ำกันค่ะพี่น้องนี่
ปลาเข็งหน่อยหลายหลาย
ไปค่ะอีทลุยเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ไปพี่น้องคุณน่ะ ปกติตัวงามๆ คุณน่ะ
อยู่อะไรของสมองแค่นี้อยู่
ยินจะแทบไปใส่น้องบัดนี้ โอ้หลายอยู่พี่น้อง
นอก
ไปเฮ็ดจังไดมันพี่น้อง
นั่นน่ะ
เล็กตัวน้อยโพด
ตัวนั้นน่ะ
ไอ้แดง แป๊บนึงเปิดคลิปกัน
พี่น้องมาเลย
เดี๋ยวก่อน โอ้เบิ้งเอาเปิด เดี๋ยวก่อน โอ้แบงว่างให้หนึ่ง
แมงวัน
นี่
มันได้กินแบบมันปลามันหลายเนาะพี่น้องเห็นปลาหลายแต่ว่ากะมีทั้งจะเป็นตัวตายเนาะ
เออ เอา
ปลาดูนะ เต็มไปหมดเลยค่ะ
อืม
โอ้เก็บปลาโหลดพอหลายคักคุณน่ะ
หาน้ำหาบ่อน้ำลงอู้ปลากระเดิดไป
เบิ่งไงล่ะ เก็บไปเลยขอเก็บไปเลย ปาดพุ่นน่ะ แต่หัวพอรอไปเลยอยู่
เดี๋ยวพี่น้อง
ว้าวกรอบไปเลย
กรอบ
อึ๊บพุ่นน่ะ กรอบไปเลย
กรอบเอา
ว้าว
ก็ขึ้นมาสูงเนาะ
ปาดเบิ่งไงล่ะ พวกนี้โอ้
โอ้
พวกนี้ที่อันพยายามหนี
อืม
น้ำมันแห้งแล้วครับพี่น้อง น้ำแห้งแล้วก็สิหนี เร็วๆๆเปิดเลย
อืม มันอยู่ตามหูกระปูที่มีน้ำ เดี๋ยว พี่ขึ้นมาพี่ พี่เลย
โอ้ย
พี่เออ อืม เอามือว่างลงอะไรเลยครับ อืม
มันเป็นขวบใจ
อืม
ว้าพี่น้อง โตบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็หลายแฮง
อืม ตัวรุ่นๆตัวแบบเพชรเห็ดปลาร้าไหม
พุ่นน่ะเต็มเลย บัดนี้อัน เหมือนแบบว่าคนก็หากันไปเรื่อยๆผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้าอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่ามันก็บ่หมดมันก็สิมีตัวตายนำ
โอ้
พุ่นน่ะดิ้นแซ่ๆอยู่
โห
ปาดว่าไง พุ่น เอาถังไว้ไกลพ่อ
อืม อืม นี่นอนที่บอลแห้งเลยพี่น้อง
ไหลขบเอาอยู่
อืม อืม หอบไปเลยพี่น้อง หอบสองมือเลย อืม อืมอืม
กำเอาเลย
อุ้ย อืม อืม
โอ้ตัวกำลังเอาไปเฮ็ดปลาร้าเลยเนาะพ่อ
อืม
ตัวน้อยๆน้อยๆนี่ โอ้พุ่นน่ะ
เห็ดปลาร้าครับเนี่ยได้ปลาแซ่บ
โอ้พุ่น
ตัวใหญ่ไรก็แซ่บปลาร้า อืม อืมมานอนอยู่เอง
หมุนอยู่ไกลๆครับจะเสียวทางใดก่อน
โอ้จะสิไปแจ้เลยพี่น้องเอ้ย จะสิไปทางไหนก่อนแล้วเนี่ยซ้ายก็มีขวาก็มี
มันนี่ก็มี นี่อยู่หม้องนี้มากินเออนั่นแหละ เห็นปะเออ
ตาลายอยู่บ่ นี่มื้อแรกนี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้
ก็บกก่อนนี่
แขนเซลๆอยู่
อืม อืม อืมขูดแล้วเลยพี่น้อง
ขี้ดินแก่นมันบ่พ่อ
ขูดแล้วเลยดินแกน
ขี้ดินแก่นอยู่
เนี่ยขูดแล้วเนี่ยครับ อืม อืม
แต่มันมีสุหม่องละ มันค่อยคุ้นๆๆมา
ปลาหลาย นี่เบิ่งนี่
พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้มึงแน่เรียนเซี่ยวๆอยู่เก็บเอา
จับบ่หวั่นบ่ไหวครับ
หัวก็รอดอยู่น่ะ <laughs> เห็นแต่หัวพอๆไปแว่อยู่
ปลากระเดือกำลังงามเลย
ตัวลุ่นๆโอ้เป็นตะหมกหมอแซ่บแท้ ปลากระเดือดไหม
ทำนี้แล้วมกหมอแซ่บ แต่ปลาคออยู่เทิงเนาะ มาปรากฏ น่ะ
ปาดเบิ่ง
โอ้ย
เก็บเอาเก็บเอาแล้วพี่น้อง พูดพูด เก็บอยู่มือกรอบเอา พูดโอ้
นึกว่าจะหมิ่มบ่แม่นหมิ่มเลย เออวีมานอนเอ็งแมงอยู่นี่ นี่พูดน่ะตัวน้อยนี่
ว่ามันมีปลาตายหลายปลามันหลายมันมีคนมาหาแล้วแบบว่าเหยียบไหม เหยียบตายแน่อย่างแน่แบบนี้กะ แมงวัน
โอ้ย เสียงบินคือแมงมิม
พูดว่ามันคุ้นๆน่ะเป็นตัวนี้เลยล่ะ
แม่นหมดอะ ปลากระเดิดหน่อย จ้ะ โอ้คือห้อยคนมาเปิดแล้วเนาะ
มีคนเปิดนะ
อุ้ย
นั่นๆๆ
เห็นบ่ปลาคอเจอปลาคอแล้วครับอุ้ย
ใส่ละใส่ละ เห็นบ่
เสร็จมือกาวครับ
มือกาว ลูกดิกอิ่มแล้ว
มากินปลาโดยเฉพาะเลย
หากินปลาจนอิ่มเลย <laughs> อิ่มเลย
บ่ปลามันกระโดดขึ้นไปถึงฝั่งแบบว่าหั่นไปย่างจับเอาจน
เหมือนมีคนกวนข้างล่างก็สิขึ้นข้างบนเห็น บ่ไงตัวบักใหญ่หนึ่งตาย ตายอยู่ใต้เฟือง
ตาย
หั่นน่ะ มันมีคนหาหลายชุดเนาะ
เนี่ยคนมาเหยียบ
เออ จากผู้นั้นมาสักพักหนึ่งผู้นั้นขึ้นไปผู้นี้ลงมา <laughs> แต่ก็ยังเหลือคือเก่าอยู่
หมุนเวียนกันพี่น้อง
เออพูดโอ้เหยียบมัน
โอ้ย อะไรล่ะ
เดี๋ยวก็แถบไหม
ปลากระเดิด
ปลายังมีคน
ไปแล้ว
น้องเปิดต้องเห็นตาหางมัน
มันถมอยู่ ปลาเข็ง
โอเคนั่นนั่นนั่นอีกแล้วนะคะเออนะ
อยู่สองตัวเลยจน
นั่นนั่นนั่น คุณ เก็บเอาเก็บเอา หาวนไปวนมากลับมากับพอคือเก่า แต่ตัวหมดอยู่มันก็ขึ้นมา
ดินมันบ่แกน ดินปลาคอใหญ่พี่น้อง กวดกวดกวด แข็ง
สองมือเลย
ขึ้นมั่งเครื่องนั่น เปิดพี่น้องเปิด
เปิดทั้งเครื่องอู้
น่าให้บอกกันเปิดก็เจอ
เปิดทั้งเครื่องรุ่นปลาคอปลาดุก ขึ้นมาสด ก็เก่งมากอยู่หมองน้ำหลายๆ
น่าให้บอกปลาคออยู่ดีเลยเห็นบ่
แล้ว
ปลาคออยู่นี่ปลาคอมันถูกเทิง น่าอยู่ในห้อย อยู่ในบัว
จะมีอยู่นี่พอเลย นี่ลองเปิดมา นี่บ่
ประมาณ
คุณ
คือแบบที่เฮ็ดแบบหอมไว้สินะปลา แบบไปบ่ได้สินะที่หอมไว้ คือหอมมาสินะ
จะแทดแทดอยู่นี่ พี่หลายตัวอยู่ โอ้ยพี่น้อง
ตัวใหญ่ตัว
เออ
หอมนี่ปลายังหลายอยู่
ขึ้นมาขึ้น เป็นเซี่ยว เปิดเปิดเปิด โอ้ เป็นยังพออยู่
อีหยัง
โอ้โหมันจังดินทวดๆเด้อ
ว่าปลามาตายไหมครับ
เออ
ปลามาตายเลยเผาเฟือง ขึ้นมาเสี่ยงเทิง ขวดข้างล่างขึ้นเทิง
โอ้ตัวนี้ตายบ่นี่ ตัวง่ายหนึ่ง
ตาย
เป็นเปียกจังซี่ล่ะ นั่นเด้อเออ ขี้ดินแก่นอยู่แต่ว่าห่างอันนี้กับหลาย
หาเข่าเลย
เอ้ยมึงน่ะแต่จะได้ครับตายเต็มอยู่
ตัวใหญ่เลยตัวนี้
นี่บ่ แจงดินนี่นี่บ่ ตัวเขาหูฝาด
มือ
น้องเนี่ย
เปิด เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะอุ้ย ปลาไหล
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหล
เออของแท้ของแท้
อันนี้หัวเป็นปลาไหล
เออ
นั่น
เออนี่ปลาช่อนอยู่บน ขึ้นมาอยู่บน นี่
อืม
เป็นยังไงเป็นยังไง
ปลาไหลตัวบักใหญ่ตัว
คนมากินกับต้มเป็ดได้เลย เขาเอิ้นหยังกับต้มเป็ด
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดปลาไหล
หรือเบิ่งกบบ่มีเนาะ
นี่ดอก
ได้เลยขึ้นไปเลย
มันแบบว่า
ไม่ได้ถึง
ดินก็บ่ลงก็คือจังโอ้ นี่สิพี่น้อง นี่มาสิ
หนีน้ำขึ้นไปจัง หนีพ้นกวนขึ้นไปเลย
ป๊าด กระโดดมาอยู่ไกลปานนี้นะ
เออ โอ้จากห้องน้ำไปทั้งคนเลยนัว
พี่น้องพี่น้อง บ่ทันตายเด้อเนาะพ่อเนาะ
ตั้งตาย
ป๊าดพุ่นบ่แม่นใกล้ๆเด้กับหม้องน้ำอยู่พุ่นค่ะว่าต้นมาก่อนเราอยู่พุ่น แต่ว่า
ถ้าคนกวนแบบ
นางหนีขึ้นมาฮอดพี่ค่ะพี่น้อง
สิลบ สิลบมากนะ
ไกลหนึ่ง ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง คุณเบ้าอีเล่าขึ้นไปฮอดอัน ข้างบนเหรอค่ะเราย่างล่วงหน้ามาก่อนเหรอ ไอ้อีใส่เอาถังมาให้พี่น้องคนเบิ่งน้ำเนี่ย ย่างไว้คัก โอ้โอ้โอ้ พุ่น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 พี่น้องเว้ย โอ้ยแต่โตงามๆค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ
ความงามครับ
โอ้ ส่ำนี้ก็พอได้พออยู่พอกินแล้วพี่น้อง ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วค่ะขอบคุณที่ให้กำลังใจ สารัดก้าไออิดเนาะค่ะ ส่วน บัดดีข่อยก็สิกลับมาแล้ว สิค่ำแล้วมื้อนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง เริ่มค่ำคอยแล้ว สวัสดีค่ะคลิปหน้าพอกันไหมเนาะค่ะ
สวัสดีครับ
ไปอายเฮา เมื่อยยางมาแต่ไกลอยู่เด้